นะอาจจะเป็นนายกกาลีบ้านกาลีเมืองหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะนะถ้าเป็นอุ้งอิงโอ้ยกาลีบ้านกาลีเมืองตระกูลนี้นะครับนะทำให้ นะครับน้ำท่วมทำให้นู่นนี่นั่นนะครับนะ แต่มันเข้ามาครับถนนก็ทรุดครับ บักอนุทินเข้ามาถนนก็ทรุด เห็นหรือยังครับนะ ต้องทุบโรงพักนะครับสามเสนทิ้งครับพี่น้อง นะที่หน้าวัดชิระครับพี่น้องถนนทรุดครับ นะแล้วก็อะไรครับน้ำท่วมหาดใหญ่ นะเดี๋ยวก็มีสงครามครับครบวงจรเลยนี่ก็มีโศกนาฏกรรมอีกครับ นะนี่คือสิ่งที่คนไทยครับ นะวันที่แปดนะครับเราเอานโยบายแล้วครับพี่น้องเอานโยบาย นะครับขายนโยบายครับนะเอาพิสิทธิ์ยังมาขายไม่เอาทักษิณเอาระบอบทักษิณครับ <laughs> มึงไม่เอาระบอบทักษิณเลยครับสามสิบบาทรักษาโรคมึงไม่เอาเลยครับยิ่งดีครับประชาชนจะได้รู้ครับมันไม่เอาระบอบทักษิณครับอภิสิทธิ์ ประชาธิปัตย์ไม่เอาระบอบทักษิณนะพี่น้องชาวใต้นะ พี่น้องชาวใต้ ไม่เอาระบอบทักษิณคือไม่เอาสามสิบบาทรักษาทุกโรค ไม่เอาสนามบินสุวรรณภูมิครับมันจะทุบทิ้งครับถ้ามันได้ไปเป็นรัฐบาลมันจะทุบทิ้งนะครับมันจะยกเลิกสามสิบบาทรักษาโรคกองทุนหมู่บ้านครับหมู่บ้านเรือทอนมันไม่เอาทุกอย่างครับนะอภิสิทธิ์ <laughs> สันดานเดิมๆครับ ไม่เปลี่ยนเลยครับนะสันดานดิบๆสันดานเดิมๆนะครับไม่มีอะไรครับนะนโยบายไม่มีมันเอาอะไรล่ะครับมาเป็นนโยบาย ไม่มีครับ นะไข่ชั่งกิโล <laughs> ความคิดได้แค่ไข่ชั่งกิโลครับท่านผู้ชมนะโรงพักล้างครับนะขายข้าว ขายช่วยช่วยนายทุนซื้อข้าวครับ นะมันช่วยนายทุนซื้อข้าวมันทำยังไงครับ ประกันไง นะประกันไว้ห้าพันครับ แต่ประกันไว้หมื่นหนึ่งพ่อค้าซื้อห้าพันครับ นายทุนพรรคของมันเนี่ยซื้อห้าพันครับ นะซื้อห้าพัน นะ แล้วส่วนต่างห้าพันเนี่ยเอาไปให้ชาวนาครับ แต่ข้าวอยู่ในมือพ่อค้า <laughs> ข้าวข้าวอยู่ในมือพ่อค้าครับข้าวไม่ได้อยู่รัฐบาลนะแต่แต่ยิ่งลักษณ์เนี่ยครับข้าวทุกเม็ดอยู่ในยุ้งในฉางที่รัฐบาลนะครับทั้งหมดเลยครับ แต่นี้อยู่ในยุ้งในฉางอยู่ในโรงสีของ นะครับนายทุนพรรคมันทั้งหมดครับอภิสิทธิ์เห็นไหมครับความคิดโง่ๆควายๆอย่างนี้แหละครับนะที่จะมันมาเป็นนายนายกครับเป็นนายกก็ไฮแจ็คครับ นะประชาชนไปขับไล่นะครับไม่ไม่ขับไล่ครับ นะมันบอกว่าประชาธิปไตยสุจริตครับแต่ประชาชนบอกว่าให้ยุบสภาอภิสิทธิ์ยุบสภาเถอะครับ คุณไม่สง่างามเพราะว่าคุณแพ้สมัครสุนทรเวชเข้ามานะคุณต้องยุบล้างไพ่ใหม่ครับ คนเสื้อแดงไปเรียกร้องตรงนี้นะครับที่ตายเป็นร้อยเนี่ยครับพี่น้องบางคนอาจจะไม่จือไม่จำแล้วครับนะขออภัยครับ อาจจะไม่จำครับ ขออภัยครับนะอาจจะไม่จำครับนะอาจจะลืมไปแล้ว นะแต่ผมจะทบทวนให้ครับ นะมันไม่สง่างามเพราะว่าคุณเนี่ยนะครับ นะคุณเนี่ยสมรู้ร่วมคิดกับพวกม็อบมาไล่สมัคร เพื่อให้ห้าต่อสี่ห้าต่อสี่นะครับผัดกับข้าวออกทีวีครับ ให้สมัครนะครับพ้นตำแหน่งครับอนุพงษ์เผ่าจินดาขนาดนั้นเป็นผบทบครับนะ เฝ้าม็อบครับยึดสนามบินยึดทำเนียบครับพี่น้อง <laughs> เห็นหรือยังครับนะอนุพงษ์นี่แทนที่มันจะช่วยสมัครสุนทรเวชถ้าไอหัวเถิงนี่ช่วยสมัครสมัครนะยังอยู่สมชายยังอยู่ครับ นะเดี๋ยวมันไม่ช่วยยังไม่พอยังไปออกไปขู่รัฐออกขู่นายกถ้าเป็นผมลาออกแล้วนะประชาชนมาไล่ขนาดนี้ครับแทนที่มันจะจัดการครับปล่อยให้ประชาชนมือเปล่ายึดทำเนียบยึดสนามบินได้ยังไงครับ โดยที่มึงไม่ทำหาเลย อนุพงษ์เผ่าจินดาควาย นะเห็นหรือยังครับอภิสิทธิ์ นะครับ นะขับไล่ท่านสมัครไปแล้วนะครับนะขับไล่ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ไปแล้วเป็นนายกท่านสมชายครับนะพ่อของท่านด็อกเตอร์ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นี่ครับเป็นนายกอาภัพมากครับ เข้าทำเนียบไม่ได้เพราะว่าทำเนียบอนุพงษ์ให้ลูกให้เมียมันครับ ให้ญาติพี่น้องไปไปยึดครับพี่น้องทำนา <laughs> ยึดทำเนียบทำนาครับทั้งทั้งที่เป็นเป็นที่ทำงานนะครับของผู้นำสูงสุดของประเทศครับ ไอหัวเถิงนี่โอ้โหครับ นะไอสันดานหมาตัวนี้ครับเอาไว้ไม่ได้ครับไอเหี้ยตัวนี้ครับไอนี่แหละครับ ฆ่าประชาชนร้อยศพบาดเจ็บสองพันครับ นะไอตัวนี้พวกคนทหารกลุ่มนี้ครับไอ ประยุทธ์ ประวิตรอย่างนี้ครับสามตัวเลยครับมันถึงนะรัฐธรรมนูญเนี่ยใช่ไหม รัฐธรรมนูญเจ็ดเก้าไปดูสิครับบรรดาการใดๆที่ทำไว้ตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตตั้งแต่ชาตินี้ชาติหน้าครับ ถือว่าความชอบครับในรัฐธรรมนูญนี้นะ เห็นได้ยังครับ นะ แต่ทักษิณแหละมันยัดคดีให้เห็นได้ยัง แต่ก็มีหมาพวกหมาบางคนนะครับมันจะบอกว่าโอ้ยทักษิณทำไม่ผิดจริงหนีทำไมก็ดูสิครับ ดูสิครับศาลมันก็เป็นคนตั้งกฎหมายมันก็เป็นคนเขียน นะกูจะอยู่ทำพ่อเหรอครับ กูจะอยู่ทำพ่อมึงเหรอซื้อที่ดินรัชดาครับ นะซื้อที่ดินรัชดายังติดคุกสองปีครับหมาซีแม่มึงศาลเลยครับอย่างนี้ครับ นะถ้าศาลเขาไม่ทำอย่างนี้ครับศาลหมาซีแม่มึงครับอย่างนี้นะอ่านะครับที่เขากระโดงเนี่ยมีหมาตัวไหนติดคุกสักคนนะกูถามหน่อยนะศาลหมาซีแม่มึงอย่างนี้แหละครับ นะโดยเฉพาะศาลศาลการเมืองนะครับผมพูดนี่คือศาลการเมืองนะเห็นหรือยังครับนะ <laughs> เออศาลโคตรพ่อโคตรแม่มึงอย่างนี้แหละครับ นะซื้อที่ดินรัชดาติดคุกสองปีได้ยังไงเจ็ดร้อยยี่สิบล้านคุณหญิงเป็นคนซื้อนะห้าต่อสี่ครับนั่นก็ห้าต่อสี่ นะ <laughs> เออนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม นะปล่อยเงินกู้ให้พม่าอย่างนี้มันก็บอกว่านะครับเอื้อประโยชน์ของบริษัทครับ นะเห็นหรือยังครับอีไอมึงเอามึงมาฟังกูครับอีไออีควาย นะ <laughs> ส้มเน่ามึงมาฟังแดงสามวามึงจะได้รู้ว่าวิธีการ แก้รัฐธรรมนูญครับ ที่มึงไป เอ็ม โอ อาร์ กับนะ <laughs> กับอนุทินเนี่ยนะควายครับโง่ นะอนุทินมันจะแก้ได้ยังไงมันนะครับมันเป็นรัฐบาลร่วมเขามาสิบปีมันยังไม่แก้เลย นะอยู่กับประยุทธ์มาสิบปีมันเคยขยับไหมเรื่องนี้มันเคยแก้รัฐธรรมนูญไหม นะเอาอย่างนี้มึงยังมึงยังโง่ยังควายครับนี่เนี่ยผมถึงบอกว่าคนเนี่ยนะครับเป็นสสเนี่ยครับคนโง่ไม่ควรเป็นสสครับ เพราะว่าคนไทยเนี่ยคนโง่ก็มีครับพวกยาบ้าก็เยอะครับ นะโดยเฉพาะเขตกทมนี่ครับเห็นไหมจับนะครับ ผู้สมัครสสส้มเน่าครับนะสองหมื่นล้านครับ นะเอี่ยว <laughs> หัวครับ นะ ฟอกเงินครับท่านผู้ชมสองหมื่นล้านครับ เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินเกี่ยวข้องกับเว็บพนันครับ นะ <coughs> บุญนะครับบุญฤทธิ์ครับสสบุญฤทธิ์ครับนะผู้สมัครตอนนี้ติดคุกอยู่ครับ นี่แหละครับตัวนี้แหละครับทำไมถึงเงียบไปนะผมผมยังงงอยู่นะ <laughs> นักร้องไอ้เรื่องไกลอยู่ไหนไอ้ควายเรื่องไกลอยู่ไหนควายเรื่องไกล นะจัดการหน่อยสนธยา ไอ้สนธยานชื่นนะครับนะมึงเห่าหน่อยเรื่องนี้สนธยานชื่น นะไอ้ไทยกรนะโอ้เงียบนะครับไอ้อ่าคางคก นะพวกหมาซีแม่มึงเงียบหมดเลยนะ มึงมึงตามหน่อยดิครับ นะไอ้เท้งเนี่ยมันต้องโดนนะ รู้อยู่แล้วนะนี่รู้อยู่แล้วทำไมต้องไปเซ็นให้มันเป็นผู้สมัครครับ นะไอ้แค่เศรษฐาเนี่ยครับ นะ ให้มาตั้งวิทิตชื่นบานให้มาเป็นรัฐมนตรีช่วยทำงานครับยังโดนครับ รู้อยู่แล้วแต่ตัวนี้มึงก็รู้อยู่แล้วมึงเซ็นไปผู้สมัครได้ยังไงครับ นะว่าไงครับไอ้เก้าตัวห้าต่อสี่นะ <laughs> กูอยากได้ดูน้ำหน้าพวกมึงนะงานนี้นะครับน้ำท่วมปากพวกมึงครับ นะมึงกล้าไหมล่ะครับ นะเห็นหรือยังครับ ไม่มีหมาตัวไหนไปร้องเลยครับว่านะครับนะ ไปเซ็นผู้ขาดนายหัวหน้าพรรคนี่ต้องรับผิดชอบนะพี่น้องนะ ถ้าเป็นอุ๊งอิ๊งถ้าเป็นเห็นไหมอุ๊งอิ๊งต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคครับ นะ เพราะว่าต้องระมัดระวังเรื่องนี้ครับเกิดไปเซ็นสสนี่ครับ ไปเซ็นให้มีการเลือกตั้งครับอุ๊งอิ๊งต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคตรงนี้ครับที่จริงไม่ควรสมควรต้องลาออกด้วยครับแต่เขาระมัดระวังครับเขาแคร์ตรงนี้แต่ทำไมส้มเน่าถึงไม่แคร์ครับมันเป็นลูกชายล่าของใครวะ <laughs> ลูกคนเล็กของใคร นะมันทำไมถึงเงียบไปเรื่องนี้ครับ นะโดยเฉพาะถ้ามีการบริจาคเข้าพรรคนี่พี่น้องครับ นะบุญฤทธิ์เนี่ยนะครับ ถ้า มีการบริจาคเข้าพรรคนั่นคือเงินไม่บริสุทธิ์นะพี่น้องนะเพราะว่าพรรคการเมืองเขาห้ามรับเงินหรือสิ่งของบริจาคอื่นใดที่นะครับอันเป็น อันเป็นน่าสงสัยไม่ที่น่าสงสัยครับ นะ <laughs> เข้าไหมครับเจ็ดสองเจ็ดเก้าสองครับเข้าไหมถ้าเข้าเก้าเจ็ดสองก็เข้าเก้าสองก็ยื่นยุบพรรคครับ นะจะเลือกไปทำไมล่ะชาวกทม <laughs> หัดฟังแดงสำวาบ้างครับท่านจะได้หูตาสว่างครับท่านจะได้รู้จริง การบ้านการเมืองครับเห็นหรือยังครับ นะรัฐ วาสนาเพิ่มลาภติดคุกครับการเลือกตั้งเป็นโมฆะครับไอ้บางเละไอ้บางสนธิก็เข้ามาถือว่าเป็นช่องโหว่เป็นศูนยากาศทางการเมืองเข้ามาสิบเก้าพฤศสิบเก้ากันยาสี่เก้าครับเพราะว่าตบหน้าพวกมันหมดทักษิณครับสามสิบวันรักษาทุกโรคครับเพราะว่านโยบายนี่ครับมันไม่เคยมีในในประวัติศาสตร์การเมืองไทยครับตั้งแต่เป็นประเทศไทยมาครับ ไม่เคยมีพรรคไหนการเมืองไหนชูนโยบายครับ นะไม่มีพรรคการเมืองไหนเหมือนเหมือนประชาเหมือนเหมือนอภิสิทธิ์เข้ามาเนี่ยครับมันมีนโยบายอะไรครับ ปราบทุนเทาครับ <laughs> ควายนะมันหน้าที่ของตำรวจมันหน้าที่ของศาลแหละครับมันไม่ใช่หน้าที่ของนักการเมืองครับ